เฮ้ย เราไหวค่างวดเดือนละหมื่นต้นๆ ไออยากแนะนำคันไหน ไอขอแนะนำคันนี้แล้วกันเนาะ cx30 รุ่นท็อปสุดตัว ร้อย ปีด้วยนะครับทำไมถึงแนะนำอันดับแรกมาดูรถก่อนนะ ดูห้องเครื่องครับ body รถของเราอยากให้เห็นชัดๆว่าหัวน็อตไม่ขยับเห็นไหมอันเนี้ยบ่งบอกว่ารถเดิม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับ ยินดีมากๆที่ลูกค้าจะพาช่างมาดูรถที่ร้านเรา แต่ถ้าลูกค้ามั่นใจนะ เรามีใบตรวจรถให้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ ในส่วนที่เรามองไม่เห็น ไอ warranty ผ่านศูนย์มาด้าให้ ถ้ารถมีปัญหาอะไรเคลมศูนย์มาด้าได้ฟรีนะครับ อยากแนะนำรถผ่อนหมื่นต้นๆ เพราะว่าหนึ่งเลย ด้วยรูปทรงของเขาเนี่ยเป็นรถ crossover เนอะมันจะมีความยกสูงมาหน่อย มันไปไหนมาไหนสะดวก และที่สำคัญในส่วนที่ สอง นะ ออปชั่นเขาเยอะเว้ย กุญแจ keyless blind spot เตือนมุมอับ กล้องรอบคัน จริง ๆ แล้วออปชันเนี่ยมันเป็นออปชันมาตรฐานไปแล้วแหละ แต่ภายในดูนี่ดิ ดูดิ เบาะหนังสีแดง สลักโลโก้ร้อยปี มีซันรูฟให้แบบนี้ โอ้โห เบาะปรับไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญ ลำโพง ลำโพง Bose ลองฟังเครื่องเสียงไหมอ่ะ เดี๋ยวผม test ให้ฟังเพลงหนึ่งนะ เพลงใหม่เลยแล้วกัน ของพี่จัดของเรานะฮะ กลับมาอีกแล้ว เฮ้ยไปโปรโมทให้เขาเฉยเลย ดูดิ ดูเสียงเบสดิ มันดีมากเลยอ่ะ และออปชั่นเขาครบนะ เซ็ตเบาะได้ สอง ตำแหน่งแบบนี้เนาะ มีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้า มีกล้องให้รอบคัน และดูออปชั่น Paddle Shift มี Adaptive Cruise Control มี เลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นห้าพัน โลนะครับ และหน้าจอของเขาเนี่ย คือสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ดู map เวลาเดินทางไกลได้ แอร์แยกซ้าย แยกขวาแบบอิสระ เกียร์ออโต้โหมดสปอร์ตมีแบบมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างมีครบแล้ว แล้วดูหลังคาซันรูฟแบบนี้เปิดซันรูฟได้ด้วยนะ เนี่ยแล้วเบาะปรับไฟฟ้า แล้วภายในอย่างสวยเลยอ่ะ คือชอบภายในมากดีไซน์เขาดีมากนะ แล้วออปชั่นถือว่าแบบครบเลยอ่ะ กล้องรอบคันแบบนี้ลำโพง Bose แบบนี้ ดีไซน์ภายในสวยๆ ดูเบาะหลังดิ นี่ เนี่ย ดูดิ เนี่ยอยากแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างดูให้จบเลยนี่ จะมีรอยคีบจากโรงงานแบบนี้ บ่งบอกว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะ ถัดมาด้านท้าย คือไฟเขาเนี่ยเขาใส่ใจมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน เขาให้เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะ ไม่มีหลอดไส้เลยนะ ไฟของ Mazda และมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเขาเรียกว่า Rear Cross Traffic Alert เนอะเวลาแบบมีอะไรผ่านด้านหลังมันจะเตือนตึ๊ดๆๆๆๆแบบนี้เลย ที่กั้นสัมภาระมีบอดี้ด้านท้ายอ่ะดู เอาให้ชัดเลย หัวน็อตไม่ขยับเห็นไหมเนี่ยรถเดิมๆต้องแบบนี้นะ คือรถมันต้องแบบสีหัวน็อตมันต้องเดิมมันต้องไม่เคยแกะไม่เคยขยับนี่แหละคือรถที่ดี อุปกรณ์ทุกอย่างต้องอยู่ครบ รวมถึงกุญแจกุญแจก็ต้องมีครบ สอง ดอกนะ ออกรถกับเราไปอย่างที่บอกอ่ะไอ้ทำรถมือ สอง ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าและคันนี้ค่างวดไม่แพง